ถ้าเราขุดไม้ที่เราเลี้ยงไว้ในดินนะครับเป็นตุ้มรากแบบนี้หรือถ้าเราซื้อมานะครับแล้วมีการส่ง มาเป็นตุ้มรากแบบนี้ทำยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆอันดับแรกเลยถ้ามีใบอยู่เยอะหรือกิ่งอยู่เยอะครับให้เราทำการลิดใบตัดกิ่งนะครับที่ไม่จำเป็นออกให้เหลือไว้เฉพาะกิ่งที่เราต้องการเล่นกิ่งที่เราต้องการก็แล้วแต่ว่าเราต้องการแบบไหนนะครับแล้วก็เหลือไว้ตามรูปทรงตามความต้องการของเราได้เลยนะครับไม่มีผิดถูกนะครับแต่ว่าให้เหลือใบน้อยๆเพื่อลดการคายน้ำครับจากนั้นนะครับตัดเก็บแผลให้เรียบร้อยครับด้วยเลื่อยตัดบอนไซแล้วก็ด้วยมีดคมๆนะครับเก็บแผลให้เรียบร้อยแล้วก็ลองดูรากเขาครับถ้ารากเขามีรากฝอยเยอะแบบนี้นะครับเพื่อนๆให้ตัดออกได้เยอะหน่อยนะครับแล้วก็ให้เหลือแบบตุ้มรากไว้เยอะๆแบบนี้ก็จะมีโอกาสรอดสูงนะครับนำดินใส่เข้าไปครับเพื่อนๆอาจจะเป็นดินอะคาดามะก็ได้นะครับแล้วก็รัดด้วยตัวลวดดัดบอนไซครับเพื่อนๆเพื่อให้เขาอยู่ในกระถางได้สมบูรณ์นะครับใส่ดินลงไปครับเพื่อนๆ กระถางนี้ก็จะเป็นกระถางเทรนนิ่งก่อนนะครับหรือจะใช้พวกกระถางพลาสติกก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะครับส่วนแผลก็ทาด้วยยาทาแผลบอนไซหนาๆเลยนะครับจะได้เนื้อเยื่อเนี่ยเดินเข้าหากันง่ายนะครับและแน่นอนครับที่สำคัญก็คือน้ำยาเร่งรากครับแช่ไว้แบบนี้นะครับจะทำให้รากเขาโตออกมาดีนะครับทุกอย่างที่พูดมาเดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้นะครับผม